และตอนนี้นะครับเราก็มาสู่ช่วงของอาชีพพา
พา
รว
รว
ย
ย
เรามาอยู่ที่ร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับที่ขายดิบขายดีเออ
ต้องบอกเลยว่าเป็นขนมค่ะเป็นขนมไทยที่มีคนนิยมชมชอบมากมายคือปกติเนี่ยต้องบอกนิดนึงค่ะว่าร้านขนมเบื้องทั่วไปจะเป็นแป้งธรรมดาแต่ว่าร้านนี้เนี่ยหนูได้ข้อมูลมาจากทางพี่เติ้ลพี่เติ้ลเนี่ยเขาชอบมากพี่เติ้ลบอกว่าแป้งเนี่ยเขามาจากการที่ทำแบบเป็นขนมปังโฮลวีต
ครับ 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 โควิด
อ๋อขนมปังโฮลวีต
เพราะฉะนั้นเราอยู่แล้วค่ะที่หน้าร้านสร้อยฟ้าสีมาลานะคะขนม
ฟ้าสีมาลา
สร้อยฟ้าสีโอ้
เบื้องสูตรไทยโบราณทรงเครื่อง
ชื่อเหมือนนางเอกในหนังเก่าๆเลยนะสร้อยฟ้าสีมาราแฮนสวัสดีครับ
ไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือคุณพี่สร้อยฟ้าสีมาลา
จ้า
ใช่ไหมครับอุ้ยทำไมพี่ตั้งชื่อแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าชอบนะคะ ชอบวรรณคดีนะคะ
ชอบ อ๋อวรรณคดีสร้อยฟ้าสีมาลา
ค่ะ
อันนี้คือขนมเบื้องอะไรครับ
เอ่อขนมเบื้องธัญพืชนะจ๊ะ
ธัญพืชมีทั้งหมดกี่ไส้ครับพี่
ค่ะ มีสองไส้ มีไส้หวานกับไส้เค็มนะคะ
อ๋อไส้หวานกับไส้
เหมือนที่น้องใหม่บอกไหมว่าปกติขนมเบื้องบางร้านเนี่ยเขาจะเป็นแป้งปกติแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเป็นขนมเบื้องที่ทำมาจากแป้งโฮลวีต
ใช่ค่ะ เออใช่ค่ะหนู
นะ
ใช่ไหมคะมันรักสุขภาพหรอ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้สำหรับคนไดเอทก็ได้ คนที่เป็นเบาหวานอะไรก็ทานได้
นี่ไง
อ่า
พี่เติ้ลบอกว่าพี่เติ้ลชอบบูแล้วก็รักสุขภาพชอบใช่ไหมพี่เติ้ล
หมดค่ะ ค่ะ
ชอบขนมหวานแบบนี้ไหมเติ้ล
ชอบครับ
อันนั้นเขาเรียกไส้อะไรอะพี่
อันนี้ไส้หวานค่ะ แต่หน้า
ไส้หวานผสมอะไรมั่ง
อ่ากีวีกับมะเขือเทศค่ะ
อ๋อ
กีวีกับมะเขือเทศธัญพืชไง
เราไม่เคยเห็น
ธัญพืชนะคะ
ธัญพืช
ปกติเนี่ยเราจะเห็นแค่หวานแล้วก็เค็มถูกไหมคะร้านนี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง
ใช่ค่ะหนู คือแป้งนะคะอยู่ที่
แป้ง
แป้ง
แป้งแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะเพราะเราจะส่วนผสมน้ำผึ้งด้วยนะคะ
อ่า อ๋อมีน้ำผึ้งผสมด้วย
อืม
อ๋อเหรอ
ก็จะเห็นไหมคะจะไม่ค่อยหวานเลย
คือว่า
หวานไหม
นะคะไม่ไม่หวานเลย
ไม่ค่อยหวาน
ไม่หวาน
ค่ะ
อร่อยป่ะ
กลมกล่อมค่ะ
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมเดี๋ยวขายแผ่นเท่าไหร่จ๊ะ
เออ
แผ่นละสิบบาทค่ะค่ะ
อ๋อแผ่นละสิบบาท
ไม่แพง
ห้าแถมหนึ่งค่ะ
ห้าแถมหนึ่งอีกต่างหาก
ใช่ค่ะชิ้นสองชิ้นเราก็ขายนะคะ
อ๋อชิ้นสองชิ้นก็ขาย
แล้วอย่างรายได้ต่อวันวันละเท่าไหร่ฮะ
ก็ โอเคประมาณก็ดีนะคะ
ประมาณสามแสนกว่าบาทต่อวัน
เฮ้ยไม่ได้
อันนั้นต่อปี
มัน
วันหนึ่งประมาณประมาณ
ประมาณก็ประมาณห้าหกพันนะ
วันหนึ่งประมาณห้าหกพัน
โอ้สบายแล้วสร้อยฟ้าสีมาลาอยู่ได้
โอ้
เออ
แล้ว
ก็ก็พออยู่ได้
แต่ว่าจุดเด่นของทางร้านนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่พวกโควิดนะคะดูสองเสาที่เราเห็นนี่
อ่ะฮะ
มีดารา มาทานร้านพี่เขาด้วยผู้พันเบิร์ดนะคะอันนี้ก็แสดงว่าดังใช้ได้เลย
ผู้พันเบิร์ดผู้พันเบิร์ด อ่า
ก็โอเคนะคุณดีหลกก็มาทานนะคะ
มีพี่กระแต
คุณดีหลกนะฮะอ๋อพี่หมู
ค่ะค่ะคุณดีหลก
โอ้เหรอ
ดีหลกก็มาทาน
เมื่อกี้เอาแป้งลงไปแล้วขั้นตอนที่สองคือเอาน้ำผึ้งกับน้ำเชื่อมลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาน้ำผึ้ง
ปกติแป้งเปล่าๆก็ทานได้นะ
อ๋อ
อร่อยนะคะ
ปกตินี่คือไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมหรือว่าน้ำผึ้งก็ได้
ใช่ใช่ค่ะหนู
ก็อร่อยแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยใส่น้ำเชื่อมกับน้ำผึ้งไปให้มันหวาน ต่อไป
ต่อไปก็ใส่มะพร้าวนะครับ
ขั้นตอนที่สามใส่มะพร้าวมะพร้าวเนี่ยมันต้องอ่อนแค่ไหนคะ
มะพร้าวทึนทึกนะคะ
มะพร้าวทึงๆยังไงพี่ไทย
คือไม่อ่อนไม่แก่
มะพร้าวทึนทึกหมายถึงมะพร้าวที่เหมือนแก่แก่ไม่แก่เหมือนจะอ่อนไม่อ่อนกลางกลาง
อ๋อ อ่ะขั้นตอนที่สี่ใส่ฝอยทองลงไปหรือว่าใส่หน้าลง
ฝอยทอง
อ่า
ไป
หน้าลงไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ไม่มีค่ะแล้วก็
รอแห้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะเราแห้งอย่างเดียวแต่ของหนูมีหน้าเกือบสิบหน้านะ
อ่าเกือบสิบหน้า
หน้าผลไม้นะ
หน้า
สู้
จ๊ะ
ผลไม้ก็มี
โอ้เท่าทศกัณฐ์ดิถ้าตอนสิบหน้ามึง
พี่ต้นคะพี่ต้นพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำให้ดูหน่อยค่ะ
มา
อันนี้ใช้ได้กับเจ้า
อันนี้ใช้ได้นะคะ
ไม่ได้
ใช้ใช้ได้
สามารถที่จะทานแป้ง
ตื่นเต้นเหรอพี่เติ้ลมือสั่น
แล้ว
ตอนครั้งแรกมันจะสั่นๆกันหน่อยนะ
อันนี้พี่ทำครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับผม
ปกติเคยทำอะไรแบบนี้ไหม
ทำครับทำกับข้าวฮะเป็นคนชอบ
อ๋อปกติเข้าครัวอยู่แล้วด้วย
ข้าวครัวฮะ
อ๋อ เข้าครัวไปแอบแอบกิน
อันนี้คือน้ำผึ้งนะฮะ เอ่อที่อื่นเขาไม่ค่อยใส่กันนะน้ำผึ้งแล้วนี้พอใส่ไปแล้วก็ไม่หวานด้วยทำไม แต่มันจะเป็นหอมแทนเนาะ
ธรรมชาติใช่ไหม ธรรมชาติ
เมื่อกี้บอกว่าแป้งโฮลวีตมันจะมันจะดูดความหวาน
โฮมวีตค่ะ มัน
โควิด
ไป
จะดูดความหวาน
ใช่
อ่ามันจะไปเปลี่ยนเป็นความหอมแทน
งาเนี่ย
ธรรมดาที่ไหน
งาเนี่ยเขาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะ ตอนนี้ค่ะถึงไฮไลท์แล้วตอนที่พี่เติ้ลเนี่ยกำลังแงะเอออันนี้ของเขานะ
มันร้อนมากนะ
ไอ้สวยๆของเขาหมดอ่ะ
เอออันเนี้ยพี่ไทยพี่เติ้ลขา
ครับ
สังเกตได้เลยว่าขนมเบื้องเนี่ยปกติเนี่ยถ้าหากว่าเป็นร้านอื่นเนี่ยขนมเบื้องเนี่ยสีมันจะเป็นสีเดียวกันเป็นสีไม่อ่อนก็เข้มไปเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยดูดีๆนะคะมันจะมีทั้งเข้มและอ่อนก็คือว่าที่สีมันไม่เท่ากันเนี่ยก็คือเป็นสีของแป้งโฮมวีตนี่เองแล้วก็เป็นสีของการที่ทาน้ำผึ้ง
เข้ม
เอาแล้ว
อ่าได้แล้ว
เอาแล้ว
ว้า
เฮ้ยใช้ได้พริกแพงดี
อ๋อ
อ้าวไหนลองดูมามาดูดิ
อ่าให้พี่ไทยร้อนร้อนร้อน
อันนี้
ที่พี่ปุ้ย
คือ ของเจ้าของร้าน สร้อยฟ้าศรีมาลาแต่สำหรับอันนี้
อันนี้ของพี่เติ้ล
สวยกว่า สวยกว่า
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้อยู่
เติ้ล
ครับ
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่ได้ถ่ายหนังถ่ายละครไม่ได้ขับรถมาทำอาชีพนี้พอไหวไหม
รถได้
แต่มีคิดมีคิดมีคิด
ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
ทุกอย่างคืออาชีพ
อ๋อทุกอย่างคืออาชีพ
อย่างคือ
แล้วทำไหมแบบนี้
ทำมันเป็นอาชีพสุจริต
<laughs>
เออชอบชอบเป็นอาชีพทุกอย่างก็ทำหมดแล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตด้วย
เออ ค่ะโอเค
ถามคุณพี่ปุ้ยหน่อยว่ามีเคล็ดลับยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องการที่ทำอาชีพแบบนี้ หรือบางคนที่กำลังดูคุณพี่ปุ้ยอยู่ แล้วท้อในการที่ทำขนมเบื้องพี่ช่วยบอกเทคนิคหน่อยค่ะ
เพราะว่าคนเรานะคะเลือกอาชีพไม่ได้นะคะแต่เราคือมีจุดมุ่งหมายคือลูกนะคะ ลูกลูกคือสำคัญที่สุดเลยที่ที่พี่ทำนี่ก็เพราะว่าลูกคือเรามีจุดมุ่งหมายที่จะให้ลูกเรียนหมอ
เรียน
ถึงอดทนที่ยืนอยู่ได้นี่ทำทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะร้อนหน้าทาตัวยังไง
จะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ก็ต้องทำเพื่อลูก
ใช่เพื่อลูก
นึกถึงลูกปุ๊บเราอยากจะให้ลูกประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนี้คือจุดสำคัญเลยนะคะเพราะถ้าเด็กประสบความสำเร็จเสร็จแล้วเราคือเราคือเราไม่เหนื่อยเลยทำแบบนี้ไม่นึไม่มีความเหนื่อยเลย
อืม จ้ะ อ่
เห็นลูก
นะคะ
า
ยิ้มเราก็ยิ้มได้
อ่าใช่ค่ะคือลูกเรียนดีอะไรดีเราก็ดีใจครอบครัวก็สำคัญนะ
อ่า
เอาหน่ายังไงก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้ว
จ้าจ้า จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากพี่ปุ้ย
ก็
ขอบคุณ
ใหม่
ครับ
ค่ะ
พี่ไทยแล้วก็พี่เติ้ลรวมทั้งทีมงานซุปตาตลาดแตกขออวยพรและกันให้พี่ปุ้ยเนี่ยขายดีๆขอให้เฮงๆแล้วก็เป็นขนมเบื้องไทยโบราณที่
จ้าจ้า